วันนี้ก็ใช้คันระยะสามหกนะครับ ตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ ไหลลงอยู่ อุ้ย สังกวาดตัวสวยๆนะครับ อ่าปิดกล้องนะครับ เขากินเลยครับปิดกล้อง กับตะกกแว้นนะครับ อืม อยู่ ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเดิมนะครับ เอพริล April's hunt วันนี้พามาตกชิงหลิวนะครับ ณ หมาย อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมากับเหยื่อตัวนี้นะครับ เหยื่อตกปลาอิสระนะครับ ก็ได้รับมอบมาจากน้องคนหนึ่งครับ น่าจะเป็นน้องกัดหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจจะชื่ออะไร ก็ส่งเหยื่อตัวนี้มาให้ผมนะครับระหว่างที่มานั่งพูดคุยกันนะครับ เรื่องทุ่นชิงหลิวนะครับทำสีทำอะไรไงก็ แล้วน้องก็ให้ ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ผมจะเอาตัวนี้มาผสมตกดูนะครับ วันนี้ก็อยู่หมายที่ อี พี ที่แล้วนะครับ ระดับน้ำมาขึ้นมาเยอะนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ น้ำก็ขุ่นด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ ฟ้าปิดนะครับ เป็นเมฆฝนครึ้มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็นะครับผมจะ อันนี้เป็นโนดนิ่มนะครับ เอาไว้ปั้นเม็ดนะครับแล้วก็ ตัวไว้จีบฝุ่นผมก็จะผสมขนมปังป่นนะครับแล้วก็ เหยื่ออิสระนะครับ อัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ทางเจ้าของนะครับก็บอกว่า ใช้ผสม น้ำที่บ่อตกได้เลยนะครับ ก็ ก็มีอันนี้นะครับผสมน้ำแบบอันนี้เป็นนวดนิ่มนะครับ ผมก็ ที่ใส่ขนมปังก็อยากให้มันฟูๆนะครับ โอเคก็ผสมเหยื่อเสร็จแล้วก็ไปตกกันเลยครับ วันนี้ก็ใช้คันระยะสามหกนะครับ ตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ ตะขอเดียวครับ โอเคครับก็ไปตกกันเลยครับ ลมก็เย็นนะครับโอเคครับ ตกกันเลย น้ำแรงมากนะครับ ถอยไกลไม่ได้ด้วย โอเค เมื่อกี้ก็มีมาทักทายแล้วนะครับ อุ้ย อืมไม่อยู่ นะ อ่าทักทายสองทีแล้วครับ สามทีไม่ติดนะครับ โอ้น้ำแรงนะครับ ถอนอยู่แล้วครับ อู้ย อ้าวถ้าตัวป่วนนะครับหมอตะกับน้อยนะครับ นี่ก็ปล่อยไปนะครับ ไหลลงอยู่ อุ้ย มันเขาวาด โอ้ โอ้แต่ก็วาดเขากินนะครับ โอ้ สังกวาดตัวสวยๆนะครับ อ่าปิดกล้องนะครับ เขากินเลยครับปิดกล้อง ครับ ปลาตะโกกนะครับ แต่ไม่อยากยกนะครับเดี๋ยวปลายหัก ตัวไม่ใหญ่หรอกครับ เป็นตะโกกแว้นนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ กับตะโกกแว้นนะครับ ถอนอุ้ยหลุด โอ้ เสียดายครับหลุดนะครับ นี่กว่าจะเข้ามากินแต่ละตัวนะ เมื่อกี้นะครับ ก็มีคนมาทอดแหข้างๆนะครับ ก็ ย้ายดีกว่าครับ เงียบไปเลยนะครับ เดี๋ยวย้ายที่ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายที่มาแล้วนะครับ มาอยู่ตรง หน้าประตู อ่าสองบานนี้นะครับ ก็น้ำก็ค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้ ก็ตกยากหน่อยนะครับ กระแหกระแห อืมอืม อืม เหทอง ก็ วัดติดมั่งไม่ติดมั่ง โอ้ยเบ็ดทะลุขึ้นมา ครับตอนนี้ก็ขยับมาข้างๆนะครับ จากตรงเมื่อกี้มันนั่งไม่ได้นะครับ พื้นมัน ลาดชันนะครับ ต้องนั่งยองๆแล้วมันปวดขานะครับ ขยับมาตรงนี้แทนนะครับ ใกล้ๆกัน ก็ขนของมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมานั่งตกกันนะครับ โอ้มาทักทายแล้วครับหนึ่งที่ น้ำแรงมาก เห็นทุ่นลางๆอยู่ใต้น้ำนะครับ ไปโอ้โหถอน ถอนแล้วตอกครับ โอ้ ทำไมไหมอ๋อไปต่อครับไปต่อ อยู่ โอ้โห ตัวนี้ เห็ดทอง อือหือ ไม่อยู่ อืมอืมไม่อยู่ อืมไม่อยู่ ไม่อยู่อีกแล้ว อ่าตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็ มีปล่อยไปบ้างนะครับ มีปลาตะโกกปลาถังขวาดนะครับแล้วก็ ตะเพียนทองหรือกระแห่ทองนะครับ น้ำก็ไหลค่อนข้างแรงนะครับวันนี้น้ำขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ปลาเล็กเยอะมากนะครับวันนี้ ก็นะครับ อย่างที่เห็นนะครับสภาพ วันนี้นะครับอากาศ ครึ้มนะครับแล้วก็เมื่อคืนฝนก็ทั้งคืนนะตกลงมาไม่หยุดเลย เมื่อเช้าก็ลงเม็ดมานะครับ น้ำในคลองก็ขุ่นมากเลยนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับการตกปลากดมากกว่านะครับ ส่วนเหยื่อนะครับเหยื่อตกปลาอิสระนะครับท่านใดนะครับสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ถุงหนึ่งก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากติดตามนะครับ เอพริล April's hunt นะครับ คลิปยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวจะมี เป็นช็อตให้ดูต่อนะครับ แต่ก็ จะขอ ลาตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ มาหนึ่งแต้มสวยๆครับจาก เหยื่อตกปลาอิสระครับ กระแหตัวงามๆ ปลารอบสายของเรานี้นะครับมี ปลากระแหนะครับแล้วก็ปลาตะกบแล้วก็ หมอตะกับนะครับ ปลาเล็กมันเข้าเยอะมากนะครับ นี่ก็เป็นปลารวมของวันก่อนหน้านี้นะครับที่ลบไฟล์ภาพผิดไป อ่าอันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้ว มีให้เห็นเท่านี้นะครับ